สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชิกกกอกนะคะ เห็นตาชาน ขายพะตา ขาย ขายพะเหรอ สิเลยยายอุ่นเด้สะ
เป็นเรื่องวันนี้ถามข่าวเลย
หาทางเข้า อาถามได้
เป็นเรื่องหลานตายสบายดีบ่
เออ หลานชายเจ้าก็สบายดีเอ้ย
ถุงละร้อยถุงละร้อยหมูดำหมูกี้
บ่ อืมแกงเสื้อผ้าคำพูเนาะ
อืม
ยายคือไม่เอาซะ
ยายซื้องูห้าร้อย ยายซื้องูละห้าร้อย
เอาทั้งหมูทั้งงู
อืมหมูละไม่ได้เอาเอาแต่
บ่
เอาแต่เอาเหล้างูละห้าร้อย
บ่
เห็นได้คลิปเบิ่งได้คลิปลูกหลานก็ได้ฮะไม่ได้ไป
บ่ เออขึ้นฮอดอยู่ขึ้นฮอด
อืม เขากูก็เห็น
ค่อยซอยผู้คุณ จิโกก็เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ฮะอันอยู่หันเลยจิโกนะฮะ
อืม
แม่นะเสาร์อาทิตย์ละมา
อืม
เราก็ขึ้นฮอดเท่าไรขึ้นฮอดตาขึ้นฮอดยายเราเอา
เพิ่นก็โทรไปหาล่ะโทรไปหาเขาอยู่เลยอยู่โทรไปหาเขาที่โควิน่านะ
อืม บ่
เอาเว้ยเขาเคย
อืมใบห้าร้อยตา สี่ร้อยจะได้อยู่บ่
อืม หอนเอ้ยโอ้ ไม่ได้เฮ้ย ไม่ได้
นี่ค่ะ
ไม่ได้คตินี้ไปก่อน
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไปหาเบิ่งเงินนอน
อืมเอาก้อยอันนั้น
เออสวยเจ้า
อืมซื้อก้อย
อันอันนั้นบ่
มือลงวัดมือลงวัด
อืม ห่ออยู่บ่ตาเบิ่งดู หลานชายเจ้าก็ เขาก็พาเดี๋ยวดินนั่นแหละอันอยู่เฮิรนนั่นแหละเขาไม่ได้ไปซิเลยแล้วเอาแปดสิบเลยได้อีกสามบาท
อืม อืม
หลานชายเจ้าก็ดิ
โอ้ไปหาเขาไล่ไปหาเขาเขาคือ
โอ้ยคำ
มีตอบมีผลเหลือนะโอ้ย
<laughs>
อ่านอยู่อ่านไลน์
ส่องอ่านอยู่ส่งนาหลานส่งเอ้อน้องนะบ่
อืมอ่านอยู่อ่านไลน์เขาอยู่
อืมเห็นกินอันเห็นกินแกงผักเฮาแกงผักเน่าเฮ้อคิดเห็นคิดเห็น พ่อใหญ่ทำให้กินมันเว้า
บ่
เออคิดเห็นพ่อใหญ่แกงให้กินมันเว้า
อืม ครับ ซ้ำนี้ก็ดีเจอแล้ว
เออมันเว้านั่นนะแล้วอันพ่อใหญ่ทำให้กินเมื่อก่อนมันเว้านั่นนี่ละ
ต้อง
เออเขาก็ขึ้นฮอดเขาก็เว้าอยู่ไหน
ปิดปิดอันเสียงนะ
เออ ซื้อช่วยตานะคะตา เลาะขายหมู ตาซื้อช่วยตาหนึ่งถุงนะคะเป็นหมูกี้หมูดำ เอาอีหมูไปซื้อเลยเมื่อกี้เนี่ย อ้าว กินเนื้อย่างอีกแล้ว ถ้าไปแกงเสื้อผม มิว โอ้แกงลุงวัดนะบอก
ซื้ออัดหมูนะ
เพราะว่าเรามาเอาพลขมะก็อย่าน้ำเจ้าใหญ่
มาเอามาเบ้
มันยังไม่ละลาย
สู้เจ้าบ่ละเอา
เอาไปเสี่ยวห่อเขา
เอาเรามาเอาบ่
เจ้าได้อยู่บ่เอ็ดขมะก็อย่านะ
มีเบ้มาจี้ก่อนเลย
เสื้ออันละค่ำแล้ววะ
สองข้าม
อันละสองค่ำบ่ยาย
อืม อุจจากระสองกระมะกระสองแต่ก็
อืม
มากันทุ่มพัน
กินข้าวอิ่มแล้วได้สูบยาบ่
อืม ก็เย็นดีก็ทำเขาไม่อยู่
อืม
เออเขาบอกนี่เขาปนั้นมาขอ
จักเขาประเภทนี้เขาได้แค่มากก็ยาบ่
เออเขาได้เสียมากกูอยาก
ซื้อหมูซอยตาซ่าน
บอก
เราเออเราเอาว่าหมูกี้หมูดำเราว่าเราก็เลยซื้อแกงลงวัดเมื่ออื่นเช้า
ของแม่สายบุญพันหลายใช่ไหม ที่หกแปดสี่
หมูขาวนั่นนะอันนี้เป็นหมูดำ
เราก็ขั้นคือโบเลย วันนี้ละอัน
บ่
เขาเลยเอาพันเด็กมาผสมมัน
เออ
ที่เราพันดำอยู่เราเอา
แล้วมันเป็นขาว
เออเขาเลยเอาพัน เด็กมาผสมว่ะ
อืม
อืม
หมูกี้ก็ว่าหมูกี้ผู้เฒ่านั่นแหละอันที่แกงแกงหมูกี้แกงหมูกี้เสื้อผ้าคำพู
เออ เก่งอีจะพักผู้
อืม
ขณะเห็นไม่ได้เอาโง่นะขณะเอาด้วย
อืม
ซื้อเสียโง่พุละโลเช้า
อืม
ห้า ยังมันไม่หน่อยมันจะมาเอานะ
อืมแม่นอนไปตลาดบ่
ตลาดมาหรือบ่หรือบ่มีมันมาหรือบ่ มีเหยนะ
แม่นอน แม่นอน มันสุกแล้วล่ะมาปิ้งล่ะตูน
ยังไม่เลย
นั่นละเบิ่งดู อืม วายนี่มาแกงเสื้อเผอเสียยาย
เอาก็ไปซื้อของเขา
ทั้งวายทั้งหน่อไม้ทั้ง
เออเอาเลย
ครบเพิด จบท้องขบวนได้โย่คอยก็ได้ดงหนึง บ่พูดมันละเขามันได้ครบได้คู่อีคู่อ่านกระโด
เพราะมันครบเจห้านี้แล้วห้าหน้าก็แล้วแต่หรอก
โคตรเธอแรกนี่ก็ครบบ่ยาย
เออหามีครบก็โดนแล้วเว้ย มาชีดกชีดาแต่จะเราจะกินพวกอันไหนพอละ
ซื้อผลไม้รวมแล้วเนาะหมิวเนาะ
เออก็ชื่อ
เราได้สักเดือนแล้วหมิว
เอาโถหัว
เออสี่เดือนเออมันท้องแล้วมันเราได้ หลานได้นั้นแหละ
เราได้เลี้ยงน้องแล้วเนาะบัดนี้
ได้ลูก เอออันนี้บ้านไปแข่งแล้วได้ที่หนึ่งอันดับโลกนะอ้าลืมเบิ่ง เออคนเก่งเออได้ที่หนึ่งอันดับโลกดังไกลไปอันดับโลกนะนี่ บอเราเราไปแข่งชิเลอีมันนี่นะไปอีบ่ระดับโลกระเบิดบ่แหละไม่แล้วคู่เขาเอ็ดอีอยู่บ่ ไม่ได้เอ็ดบ่โอ้คือเก่งแต่คนตัวน้อยๆตัวน้อยๆแล้วไปแข่งระดับโลก มันได้ได้รางวัลได้ย่ายเออได้รางวัล ได้เหรียญบ่ เออ ได้ได้ได้ถ้วยบ่ เออ เจ้าเผยน้อย ระดับโลกเลยเนาะมันอยากได้ไปแข่งอีกโอ้แซมมี่ แซมมี่ มันไปแข่งนะอืม แซมมี่มันไปแข่งวาดรูป รูตะรูตะดองแอม มันเก่งนะคนน้อยๆอะเก่ง พ่อยนะไปแข่งสารคามเมื่อวานนี่นะ เออ เขาเก่งได้ ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนี่ละค่อยเห็นแซมมี่แล้วค่อยละโอ้ผู้นี้บอกอัน ดังไปทั่วโลก มาค่อยละอันนั้น เออมา เอาส่งคำเอาก็อย่าส่งอันเอานี่ครับ มายาย
อันห้ามนั่นน่ะ พอกระดาษนำบอกศูนย์เขาเขาได้กระดาษอยู่บอกศูนย์
พอได้ตูนกระดาษ ฮะ
เนาะ ก็เชื่อเอ็ดแล้วได้จะกระทงผู้ใดผู้หรืออ่ะ
แล้วบ่ล่ะ
อืมได้บุละ
ชื่อเรือสักผู้เจ้าน่ะยาย
มันดักอยู่ก็ดี
เอออันน่ะกระดาษเออกระดาษแข็ง
แล้วก็อัน
อ้าวยายบ่ยายลูกสาวลาจะ
โอ้ยเอ็ด มดมือเอ็ดข้าวต้มข้าวหลุมเอ็ด
อืม
เอ็ดเสื้อห่อข้าวไม่ใช่ปลาฮอต กัน
เอ็ดเบิร์ดคุอีคู่อัน
ป้าป้าเพื่อประสานเลย
อ่าใกล้บัดนี้บัด
ก็จะโดนอะไรเราใกล้ก็ดี
บ่
เออไก่ก็ได้หมูก็ได้หมูก็ได้เอา
โอ้สาวแกงต้นจำปาอ้าวอาบีเอ็มพันมาบัดนี้อ้าวอ้าวอ้าวดูอีแล้วบัดนี้เอาดูอีแล้ว ดูอีแล้ว
นะฮะ
เอาดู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 
อีเวนต์พันมาพันให้
ให้น้องมากินด้วย ซื้อเมื่อวานนี่บอก
เออ
ก็มากินมื้อนี้
อาเต็มว่าเอาขนมเมื่อแม่ไม่ไม่กลับ พ่อไปกรีดยางแล้วมันเบา
เออมันก็หูจัก
มันก็หูจักแสดงเหยแหละ
อืมนั่นอ่านขึ้นมาแล้วว่านี่อ้าวอ้าวอ้าว
หูจักแสดงอีเวนต์พัตีพัตีหูมันกันว่าเนี่ยตีมาละ
อย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้า
หมดนะ
ตัดออกไม่ได้
โยมถูพัตีพัตีหูตี
รูปแล้วได้อันดับ
ได้ระดับโลกอีก
ได้อันดับโลกแล้วก็ได้ได้ได้อันถ้วย
โอ้ แต่เงินยังไม่ได้บ่
เงินก็ได้
เงินก็ได้ละเออ
อืม สาวติ่งเบิ่งเจ้าอยู่
ไม่ไม่ค้างดูจริง
ไม่ได้เบิ่งแล้วไม่ได้ค้าแล้วมือตาลอกรออยู่ เบิ่งเจ้าอันเอ็นก็มักก็อย่า เอ็ดจนเบิ่งคู่อีคู่อามยายนะ
เอ็ดบุรุเอ็ดบุอุ้ยนี่แล้ว
มื้ออื่นเช้าลงวัดนะ
พ่อเข้าวันรับกระดิ่งก็ดี ไปเพื่อบ้านมืออื่นนี่เรา ว่าไปซักบาทก็ดี ใช่กรุงเทพเขาไม่ได้เอสดอกไม่คืออีสานเขาบอก
เขาอีสานเฮานั่นล่ะทางอื่นเขาก็เขามีหูจักเขาว่านะ
เออ ว่าลองคนท
เออนี่ก็มื้อแล้วค่อยมาสองมื้อสามมื้อแล้วได้
บ้านเยอะ
มาตั้ง ค่อยมาเมื่อวันเหลือยายค่อยมาเมื่อวันเสาร์บ่
นะต้องบ้านนี่บอกบ้าน
วันศุกร์ ค่อยมาวันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์มื้อก็จันทร์ก็มื้อละ
อ้อนนะครับปั๊บแล้วโถอันนี้ก็ไม่ได้เอสผลอยู่แล้วก็ดี
มาได้สองสามมื้อแล้ว
เท่ากับสิ
อืม สวัสดีครับก่อนครับอืม อ่ะขอบคุณ
ก็เห็นเป็นรุ่นนี้ชื่อกูเอากันนะ
ขอบคุณหลายๆด้วยเนี่ย
เห็นเป็นรุ่นนี้จะเจ๊
เอานั่นแล้วจะได้โผล่เป็นเจ้าเป็นนายเนาะ
จะไปของ ของ มันอะไรอยู่
<laughs> จะได้โผล่เป็นเจ้าเป็นนายเอาแล้วเจ้าพันไม่เอา
กายังกับทิ้ง
โอ้ย
อืม
อืม
กับโมทูนล่ะ
อืม
เอาชื่ออุ้มเอาชื่อละ
โอ้เห็นค่อยเป็นสาวท่านจะก็เก่านั่นแหละเนาะ ปะมือปะ
ผม ผมรักนะผมไม่ทิ้งนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ